สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่มารับชมนะครับ ซุ้ม ศ.ศักดาฟาร์มนะครับจังหวัดศรีสะเกษแหล่งพัฒนาไก่เชิงลั่วหลังนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับบรรยากาศแจ่มใสครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะครับผม ก็อยู่คอกไก่นี่แหละนะครับแต่ว่าบ่บ่สามารถลงคลิปไก่ เอ่อทางช่อง YouTube ได้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการผิดกฎ โดนบล็อกโดนแบนจังซี่นะนะครับก็เลย ต้องได้แค่มานั่งเว้านะครับถ้าพี่น้องอยากเข้าไปเบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่ง รูปหยังต่างๆนะครับให้เข้าไปเบิ่งทางไลน์นะครับแอดไลน์ที่ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้าครับอันนี้เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับแล้วก็ เป็นสายตรงนะครับใส่สำหรับ ติดต่อสายตรงเลยนะครับ กามื้อนี้ก็มีของดีมาแนะนำนะครับอยู่หนึ่งชุดนะครับพี่น้องครับหนึ่งชุดก็คือ ผู้หนึ่งแม่สองนะครับ เป็นลูกหงดำนะครับเป็นลูกหงดำบวกแม่พญาขาวนะครับแม่พญาขาวนี่ซึ่งเป็นแม่เป็นแม่ของแม่เฒ่าโหดเป็นแม่พันธุ์หลักคือกันนะครับเป็นแม่ที่ใจลูกโซโลนักนะครับโซโลรั่วดีนะครับแล้วก็ตัวผู้ที่ผมเห็น ที่จะเอามานำเสนอพี่น้องก็คือผมเห็นแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ผมเห็นเอ่อมันเตะกันแล้วผมก็ถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับสำหรับพี่น้องที่ สนใจนะครับตัวผู้ก็ เอ่อโทรเข้ามาได้นะครับชุดนี้นะครับผมเปิดแบ่งอยู่ที่ สองใบเท่าหาใบแดงนะครับให้ให้ตัวเมียไปสองตัวนะครับสามารถผสมกันได้เป็นเซตนะครับเป็นเซตผสมกันได้ส่วนตัวผู้นี่เห็นแววแล้วบ่ต้องห่วงครับประกบกัดหัวบนโซโล่ดีนะครับโซโล่แข็งรั่วดีขนาดนี้นะครับราคานี่ก็คือว่า บ่แพงนะครับสำหรับเกรดเกรดเบอร์แข็งโซโล่เบอร์แข็งรั่วๆนี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับ ก็ราคานี้ก็รวมส่งใน ภาคอีสานแล้วก็ ภาคกลางภาคเหนือนะครับ ประมาณนี้นะครับอีสานเหนือกลางนะครับอ่าภาคใต้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าค่าส่งก็ แพงนะครับค่าส่งก็แพงกว่าปกติเนี่ยจักหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกหงดำนะครับชุดนี้เป็นลูกหงดำพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้เอาไปตั้งสายตัวนี้ชุดนี้เหมาะนะครับช่วงออกพรรษานี่ ไก่ผู้ก็เริ่มสิเป็นบ่าวแล้วนะครับแล้วก็ ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่นี้ เริ่มนะครับเริ่มสิได้ลูบน้ำลูบหยังแหละนะครับตัวผู้นี่เป็นน้องเจ้ามังกรเทานะครับซึ่งมังกรเทาเนี่ยเป็นไก่ ที่ผมเอาไปทำการแข่งขันเพราะว่าเป็นไก่เหลือเลือกจากลูกค้า ช่วงสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์เพราะว่า ช่วงนั้นเขาเป็นไก่ที่ลอยหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็แบ่งไปตั้งแต่ช่วงห้าหกเดือนเนาะนะครับผมก็ว่ามันลอยหน่อยก็เลยบ่ได้แบ่งไปนะครับ มาที่นี่พอโตเต็มนุ่มมาเขามีน้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลสี่ สองกิโลห้านะครับตอนนี้นะครับ ก็คือลอยแข่งขันเขาสองกิโลหกกับผมเอาไปแข่งขันแล้วก็คือ เป็นไก่ที่ เก่งนะครับเป็นไก่ที่ปากไวนะครับปากไวแห้งนะครับสำหรับมังกรเทา แต่ว่าชุดตัวผู้ที่ผมจะเอามาแบ่งพี่น้องนี่ก็คือเป็นน้องแท้ๆนะครับเป็นน้องแท้ๆแม่เดียวแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ เพราะว่ามังกรเทานี่จะเป็นจะเป็นลูกเจ้าดูสลัวนะครับ ส่วน ตัวที่ชุดนี้ที่ผมจะเอามาแบ่งก็คือเป็นลูกของเจ้าหงดำนะครับเจ้าหงดำแห่งใจลูกรั่วดีขนาดนะครับ กับตัวเมียนะครับก็สามารถ จับ เป็นคู่ผสมกันได้นะครับเอาเอาลูกตัวอื่นนะครับเข้ามาผสมกันนะครับเอาลูกแม่อื่นนะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกหงดำคือกันละนะครับแต่ว่าเป็นลูกคนละแม่สิกับว่าสามารถผสมกันได้คือเก่านะครับเพราะว่า อ่าสิได้อนุรักษ์สายพันธุ์ของเจ้าหงดำไว้นำใครได้ชุดนี้ไปผมว่าคุ้มค่านะครับในราคานี้นะครับสองใบเท่าหาใบแดงนี่นะครับรวมค่าจัดส่งให้พร้อมนะครับโซโล่แน่นอนนะครับสำหรับตัวผู้นะผมรับประกันนะครับ ตัวผู้เป็นสีเทานะครับส่วนตัวเมียมันสิมีสี มันสิมีคู่เกิดของเขา นะครับสีเทาคือกันแล้วก็สีดำนะครับถ้าอยากได้แบบใดนะครับก็เว้ากันนะครับก็โทรเข้ามาหาผมก็ได้ครับ ตัวเมียสีดำกับลายคือกันครับรุ่นสามเดือนนะครับรุ่นสามเดือนเข้าสี่เดือนเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาสายพันธุ์ดีๆเอาไปไว้ ติดซุ้มนะครับ หรือว่า เขาบ่ถึงสายพันธุ์ ที่ราคาแพงๆนะครับ ผมว่าเกรดไก่มันก็บ่ต่างกันนะครับสำหรับผมก็เพาะพัฒนาแบ่งปัน พี่น้องโดยตรงนะครับแบ่งปันพี่น้องโดยตรงส่วนส่วนมากก็สิบ่ได้เอาไปออกทำการแข่งขันอีหยังนะครับถ้าบ่มีไก่เหลือเลือกคือจั่ง เจ้ามังกรเทานี่นะครับส่วนมังกรเทานี่ก็มีคนให้ราคาอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ บ่ได้แบ่งเพราะว่าเพราะว่าผมก็ขอลองอีกสักไฟหนึ่งซะก่อนนะครับ ไฟหนึ่งซะก่อนเพราะว่าเขาเป็นไก่เหลือเลือกมาตั้งแต่รุ่นห้าหกเดือนนะครับสำหรับคู่เกิดมังกรเทานะครับตัวเมียก็ อ่าขึ้นฟักไข่นะครับตอนนี้นะครับหลายแม่อยู่นะครับ ก็สำหรับคู่เกิดที่เป็นตัวผู้ผมก็แบ่งไปตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์แล้วก็ช่วงสงกรานต์เนาะนะครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องเนกกันแล้วกันนะครับ ที่ตั้งฟาร์มผมก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ช่อง YouTube ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ล่าสุดนะครับที่ผมเปิดนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมหลายๆนะครับ ที่ ให้เกียรติมารับชมช่องใหม่ของผมนะครับเปิดมาหลายช่องแห้งนะครับก็ บ่สามารถจะยั่งยืนได้แต่ว่าช่องนี้ก็คือสิคืออยู่นะครับลงคลิปไปก็ประมาณสิบ สิบกว่าคลิปสิบคลิปนี่แหละนะครับ ก็มีพี่น้องเข้ามาให้ความสนใจนะครับ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ ต้องการสายพันธุ์โซโล่หลังนะครับแข่งรั่วนะครับ โดยตรงนะครับก็สามารถ แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับเส้นกันทะลักอุบลนะครับมาชนสามแยกหนองงูเหลือมก็โทรหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนำทางนะครับออกไปรับ นะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแหละครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่เคยมานะ นะครับหรือว่าพี่น้องที่ยังบ่ทันเคยมานะครับจังไดผมก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่มาแวะเวียนแล้วก็ มาอุดหนุนสายพันธุ์ ราคาลากหญ้า สายโซโล่หลังนะครับเอาไปเฮ็ดแนวเอาไปทำสายนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่คิดว่าอยากจะมีอาชีพแห่งแต่ดีครับอยากจะมีอาชีพเสริมนะครับเอาชุดผสมชุดหน่อยนี่ไปนะครับสำหรับท่านที่งบ จำกัดนะครับ หรือว่าพี่น้องที่เสี่ยงเมียมาซื้อนะครับเสี่ยงเมียมาซื้อก็คือว่าเสี่ยงเมียบ้านมาซื้อนะครับราคานี่เมียถ้าแม่นเมียฮู้เมียก็บ่จมดอกนะครับผมผมบอกเลยว่าเมียบ่จมดอกนะครับ อ่า ซื้อไปแล้วมันสามารถสร้างมูลค่าสร้างอันนี้ก็ได้ได้ก็เฮ็ดให้แม่บ้านเพิ่นเห็นนะครับพอเราเฮ็ดให้แม่บ้านเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สิ อ่าว่านำอยู่ดอกนะครับผมคิดว่านะนะครับคือจั่งผมเริ่มต้นใหม่ๆนี่นะครับ อ่าซื้อมาทีแรก อ่าทางครอบครัวก็บ่เห็นนำนะครับว่าซื้อมาหยังหลายแท้ขี้ใส่เถียงขี้ใส่ เรือนนะครับเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับพอเราเฮ็ด เราก็บ่ยอมแพ้เนาะนะครับพอเราเฮ็ดให้มันมีรายได้นะครับเข้ามาแหน่นะครับก็เริ่ม อ่าเป็นที่รู้จักของพี่น้องอ่าในกลุ่มเล็กๆนะครับผมก็อ่าเริ่มได้ เอ่อปล่อยไก่ออกแบ่งไก่ออกไปนะครับผมก็แบ่งแต่สิ่งดีๆให้พี่น้องนะครับถ้าแบ่งถ้าแบ่งตัวบ่ดีก็ซื้อนำกันเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะครับนะครับ บอกถึงว่าไอ้ผู้เลี้ยงไก่นะครับกับผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับคือไอ้มันเป็นของ ใจแลกใจนะนะครับพี่น้องครับอั่นเลี้ยงไก่ขายนี่นะครับ <coughs> ถ้าเรา ให้สิ่งบ่ดีไปแล้วนะครับ ก็ได้กินเทื่อเดียวนะครับถ้าเราให้สิ่งดีๆไปแล้วจั่งใดเพิ่นก็นำมาเอาอีกนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมบ่ได้เพาะเอ่อ ไปไปแข่งขันโดยอาชีพนะครับ ตัวดีๆ ผมก็จั่งแบ่งพี่น้องไปนะครับตัวใดพอใช้ได้นะครับผมก็บ่ได้แนะนำพี่น้องนะครับตัวใดพอใช้ได้หรือว่าตัวมีตำหนินะครับผมก็ แจ้งพี่น้องนะครับที่จะแบ่งนะครับ ตัวใดมีตำหนินี่ผมแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะครับถ้าตัวใดผมบ่ได้แจ้งก็คือไก่บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าตัวมีตำหนิแล้วถ้า อ่าพี่น้องรับได้นะครับเอ่อพอมันพอเอาไปต่อยอดต่อสายได้ผมก็บอกนะครับแต่ว่าถ้าไก่มีตำหนิ ที่จะถ่ายทอดพันธุกรรมผมก็เคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าไก่มีตำหนิแบบใด อ่าที่เขาเขาจะถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับผม ก็ไปเบิ่งเอาในคลิปย้อนหลังนะครับผม เอ่ออันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงที่ผมใช้ใช้มาทุกรูปแบบนะครับเพาะไก่บ่ว่าสิเป็น เอ่อปีกช่องบ่ว่าสิเป็น เอ่อไก่หลังหลังหลังโกงหลังตุงหลังกุ้งนะครับ ก็ใช้มาไก่ต่อคุดจั่งซี้นะครับ ไก่ต่อคุดไก่หอนฮูจั่งซี้นะครับอันนี้คือตำหนิที่ผมเคยใช้มาเป็นพ่อไก่แล้วก็ ถ่ายทอดพันธุกรรมอันนี้คือ พี่น้องท่านใดที่มีพ่อไก่อยู่แบบนี้อยู่ก็ลองเบิ่งนะครับถ้าบ่เชื่อนะครับแต่ว่าก็ มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แม่แต่หยังคือกันล่ะนะครับก็ส่วนส่วนมากก็สิเป็นจั่งซี้นะครับแต่ว่าก็สิมีตัวตัวบ่เป็นก็มีคือกันตัวสมบูรณ์แบบก็มีคือกันครับ เอ่อเพราะว่าพ่อไก่นี่มันก็เป็น มันคาดคะเนบ่ได้ดอกนะครับแต่ว่าที่ตามที่ผมเฮ็ดมามันก็มีนะครับตัวใดงามๆมีตำหนินะครับตัวใดบ่งามบ่มีตำหนิมันสิเป็นจั่งซี้มักเป็นจั่งซี้นะครับผม ก็ฝากติดตามนำแหน่ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ชุดผสมนะครับชุดผสมชุดเล็กนะครับผมตัวผู้สีเทาตัวเมีย อ่าอยากได้สีใดก็แจ้งเข้ามาได้ครับอยากได้สีดำหรือว่าสีเทาก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ อ่าตัวผู้เห็นชนแล้วเห็น เห็นไอ้เพลงเห็นเพลงลีลาแล้วโซโล่หลังดีนะครับโซโล่หลังดีแข่ง แข่งรั่วดีนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้หรือโทรเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า ชุดนี้ผมให้ไปผู้หนึ่งแม่สองนะครับสามารถตั้งเราผสมได้นะครับ ราคาย่อมเย่านะครับสองใบเท่าหาใบแดงพร้อมค่าส่งพร้อมนะครับก็ไก่อายุประมาณสามเดือนนะครับจากใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำนี้ครับจังพอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ